การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคล สังคมและบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วน ล้วนพอเหมาะกันทุกๆ ด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้นก็จะมีพลเมืองมั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้โดยตลอด โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ ตำบลวาวี อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ภายใต้การบริหารจัดการเชิงระบบที่เน้นการมีส่วนร่วมของนายสุรินทร์ สุวิชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ นางสาวธีรการ ป้องอ่อน รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคีผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีสภาพบริบทเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขาสูง ในถิ่นทุรกันดารห่างไกล มีความหลากหลายทางกลุ่มชาติพันธุ์ และพหุวัฒนธรรม มีภารกิจในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับปฐมวัย จนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนทั้งหมดเป็นชาวไทยภูเขาทั้งหมด 4 เผ่า ประกอบด้วย เผ่าอาข่า เผ่าลีซอ เผ่ามูเซอ และเผ่าจีนยูนนาน โรงเรียนบริหารจัดการภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นเป็นโรงเรียนคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาเชิงระบบที่เน้นการมีส่วนร่วม ตามแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจแบบพอเพียง ร้อยเรียงสู่การพัฒนาครู ให้มีสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยนวัตกรรมสร้างสรรค์ สื่อ เทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ ควบคู่กับการมีคุณธรรม ดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข บนพื้นฐานของความเป็นไทยและท้องถิ่น โรงเรียนมีระบบการบริหารและการจัดการ ด้วยการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาเชิงระบบที่เน้นการมีส่วนร่วมประกอบด้วย 3 ระบบหลัก 7 ระบบสนับสนุน และได้พัฒนากระบวนการบริหารจัดการ โดยการน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน สถานศึกษาพอเพียง ซึ่งเป็นการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักการทรงงานขององค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 มาพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการ คุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ภายใต้ คิงภูมิพลโมเดล ซึ่งเป็นกระบวนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ความตระหนัก และสร้างแรงบันดาลใจ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างรอบด้าน สู่การพัฒนาคุณภาพนักเรียน เพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ และเป็นไปตามเป้าหมายของหลักสูตรสถานศึกษาที่กำหนดไว้ สอดคล้องกับนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 CR2X และ CR2Q1 Model ในการขับเคลื่อนคุณภาพของผู้เรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานทั้ง 3 มาตรฐาน ทั้งในระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ ภายใต้การนำของผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และภาคีผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมีกระบวนการพัฒนาหลักสูตร การจัดการศึกษาระดับปฐมวัย และมีการนำแนวคิดการจัดประสบการณ์ ตามแนวคิดมอนเตสซอรีมาพัฒนาและดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ ความเข้าใจ ในการจัดประสบการณ์ เพื่อพัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านร่างกาย พัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ มีความร่าเริงแจ่มใส มีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น มีความมั่นใจ กล้าคิด และกล้าแสดงออก มีทักษะในการสื่อสาร มีทักษะการคิดพื้นฐาน สามารถคิดแก้ปัญหา คิดเชื่อมโยงสิ่งที่เรียนรู้ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภายใต้นวัตกรรม คิงภูมิพลโมเดล เพื่อพัฒนานักเรียนให้สามารถพัฒนาตนเองให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้สูงขึ้นตามเป้าหมายของโรงเรียน สามารถพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ พัฒนาภาษาเพื่อการสื่อสาร และคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ 21 โดยใช้เทคโนโลยีและสืบค้นข้อมูลสารสนเทศ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ส่งเสริมทักษะพื้นฐานการทำงานและด้านอาชีพ โดยการพัฒนาการเรียนรู้การดำเนินธุรกิจ โดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ อีคอมเมิร์ซ สามารถประยุกต์ใช้แนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ 2 เงื่อนไข คือเงื่อนไขความรู้ เงื่อนไขคุณธรรม 3 หลักการ คือความพอประมาณ ความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี 4 มิติ คือมิติด้านวัตถุ มิติด้านสังคม มิติด้านสิ่งแวดล้อม และมิติด้านวัฒนธรรม 1 พระบรมราโชบาย ดำรงตนตามหลักวิถีประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทางด้านคารวธรรม สามัคคีธรรม ปัญญาธรรม ภายใต้กิจกรรมสภานักเรียน และเป็นแบบอย่างได้ มาตรฐานที่ 2 โรงเรียนบ้านห้วยไคร้นำโดยผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ร่วมกันวางแผนและพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ โดยพัฒนาให้สถานที่ต่างๆ ภายในโรงเรียน มีบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมสะอาดสวยงาม และเอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการพัฒนากระบวนการบริหารจัดการภายใต้ นวัตกรรมการบริหารและการจัดการ เพื่อการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยการน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาอย่างมีมาตรฐาน ด้วยคิงภูมิพลโมเดล เพื่อการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีนวัตกรรมการนิเทศของแต่ละช่วงชั้นที่เป็นรูปธรรม ที่เน้นการมีส่วนร่วมในรูปแบบการสนทนาแบบกัลยาณมิตร และการอภิปรายอย่างสร้างสรรค์ ครูและบุคลากรทางการศึกษาระดับปฐมวัย มีความรู้ความเข้าใจในการจัดประสบการณ์ สามารถจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยใช้แนวทางการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางมอนเตสซอรีในการจัดการเรียนการสอน ดำเนินการพัฒนานวัตกรรมการบริหารและการจัดการ เพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในการป้องกันปัญหาสิ่งเสพติดและอบายมุขด้วยนวัตกรรมการน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขด้วยคิงภูมิพลโมเดล พัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญวิชาชีพ ตรงตามความต้องการของครูและสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยจัดให้มีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ TLC เพื่อการพัฒนางานด้วยนวัตกรรมการน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาโรงเรียนนวัตกรรม Innovative School ต้นแบบ ด้วยคิงภูมิพลโมเดล มีผลงานที่เกิดจากการบริหารและการจัดการ เพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ และเป็นแบบอย่างได้ มาตรฐานที่ 3 มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ โดยได้จัดทำแผนการเรียนรู้ ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียน โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิดมอนเตสซอรี ซึ่งมีแนวทางการจัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย ผ่านกิจกรรม 4 หมวด ได้แก่ หมวดชีวิตประจำวัน หมวดประสาทรับรู้ หมวดภาษา หมวดคณิตศาสตร์ เปิดโอกาสให้เด็กสามารถเลือกเล่น เรียนรู้ และลงมือกระทำและสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 เช่น การสังเกต การสัมผัส จับต้อง การฟังเสียง การดมกลิ่น และการชิมรส สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้ตามความสนใจของตนเอง และได้ลงมือทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยตนเองอย่างมีความสุข ส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยได้รับประสบการณ์ตรงจากการทำกิจกรรม เกิดการเรียนรู้ ได้พัฒนาทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา มีความสนใจเรียนรู้สิ่งรอบตัว สนทนาซักถามในสิ่งที่สนใจ มีทักษะการคิดพื้นฐาน มีความคิดรวบยอดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่เกิดจากประสบการณ์การเรียนรู้ มีทักษะการคิดเชิงเหตุผล มีทักษะการคิดแก้ปัญหา นอกจากนี้ยังได้มีการบูรณาการกับกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา มีการวิเคราะห์มาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ในหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย โดยมีความร่วมมือของภาคีผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาคุณภาพของเด็กปฐมวัยอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการวางแผนและพัฒนาห้องเรียนทุกห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ โดยพัฒนาให้ห้องเรียนมีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ สะอาด เป็นระบบ มีสื่ออุปกรณ์ที่ทันสมัย จัดการเรียนรู้ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ประกอบด้วย โครงงานคุณธรรม กิจกรรมสร้างสุขด้วยสติในโรงเรียน BBL CBL PBL และ Co5 Step โดยมีครูเป็นผู้อำนวยการจัดการเรียนรู้ คอยสร้างขวัญและกำลังใจให้ผู้เรียนประสบผลสำเร็จ ครูมีการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ มีชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ระหว่างครูและผู้เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้วยกระบวนการ TLC ในรูปแบบการสนทนาแบบกัลยาณมิตร และการอภิปรายอย่างสร้างสรรค์ พัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนในแต่ละสาระการเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยไคร้มีคุณภาพตามมาตรฐานการจัดการศึกษา ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการเรียนรู้ที่เป็น Active Learning ผ่านการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีการพัฒนากระบวนการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ และมีกระบวนการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ก่อให้เกิดการมีทักษะชีวิตและทักษะพื้นฐานอาชีพที่ดี สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์มากมาย อาทิเช่น โรงเรียนได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช 2562 ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับยอดเยี่ยม ปัจจุบันรักษาระดับยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2565 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา 2563 ประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ผ่านการประเมินมาตรฐานการคงสภาพโรงเรียนต้นแบบ ประจำปีการศึกษา 2564 รางวัลโรงเรียนนวัตกรรม Innovative School ต้นแบบ ที่ประสบผลสำเร็จในการขับเคลื่อน การต่อยอดขยายผลการพัฒนาโรงเรียนนวัตกรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ประจำปีการศึกษา 2562 และรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลต้นแบบองค์กรแห่งสติในการขับเคลื่อนการสร้างสุขและจิตสำนึกด้วยโปรแกรมสติในองค์กร Mindfulness in Organization MIO ประจำปีพุทธศักราช 2565 โรงเรียนได้รับรางวัล IQA Award ระดับดีเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีพุทธศักราช 2565 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพระดับยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 โรงเรียนได้รับโล่เชิดชูเกียรติ เป็นสถานศึกษาต้นแบบการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ผ่านการประเมินการตรวจสอบมาตรฐานโรงเรียนดีมีที่ยืนระดับคุณภาพ 3 ดาว ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เข้าสู่มาตรฐานสากล เป็นการใช้ทรัพยากรในการบริหารจัดการของสถานศึกษา ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารจัดการของสถานศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิผล อันจะทำให้การผลิตผู้สำเร็จการศึกษาทุกระดับเกิดประโยชน์สูงสุด และตรงกับความต้องการของสังคมและประเทศชาติสืบไป